ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินผลการพัฒนาตามข้อตกลง พี เอ การประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ของนางสาวปาริชาติสุดตาชาติ วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ โรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม หมู่ที่หนึ่ง ตำบลโกรกแก้ว อำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียน นายศิรวิทย์สิทธินอก รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวปาริชาติสุดตาชาติ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สี่สิบสาม คน โรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบหก คน นางสาวปาริชาติสุดตาชาติ รองผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด รับตำแหน่งรองผู้อำนวยการเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการให้ดูแลงานบริหารทั่วไป งานกิจการนักเรียน และงานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง ภาระงาน ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการปฏิบัติการสอน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน จำนวน หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของโรงเรียน จำนวน สิบสี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และจัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้ามีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยเน้นกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือนำเสนอสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาการของผู้เรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ
ผู้เรียน
มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการเรียนรู้ การจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย การพัฒนาการจัดการศึกษาแบบปาริชาติโมเดล เพื่อการส่งเสริมด้านการบริหารงานชุมชน และเครือข่ายแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศ การเต้นเคป๊อป ของโรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สภาพปัญหา โรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ประจำอำเภอ ผู้ปกครองส่วนมากฐานะยากจน ขาดแคลนทุนทรัพย์ที่จะส่งเสริมด้านการเรียนรู้ของนักเรียน จึงขาดโอกาสที่จะได้เรียนรู้อย่างหลากหลาย และประสบการณ์ที่นำไปใช้ในการเรียนรู้และประกอบอาชีพ จึงได้ส่งเสริมด้านการบริหารงานชุมชน และเครือข่ายแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศ การเต้นเคป๊อป เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สามารถเลือกเรียนในวิชาที่ตนเองสนใจ มีห้องเรียนที่ทันสมัย เพิ่มโอกาสและความสามารถต่อยอดการสร้างรายได้ สร้างอาชีพให้กับนักเรียน และช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม ดังนั้น ข้าพเจ้าจึงได้ใช้รูปแบบปาริชาติโมเดล เพื่อส่งเสริมด้านการบริหารงานชุมชน และเครือข่ายแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศ ของโรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน สิบเก้า วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ใช้กระบวนการวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ในการดำเนินงาน ทำให้การดำเนินการการพัฒนาการจัดการศึกษาแบบปริชาติโมเดล บรรลุตามเป้าหมาย โดยมีรายละเอียดของการพัฒนานวัตกรรมการบริหารดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง สำรวจและวิเคราะห์สภาพปัญหาปัจจุบัน จากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทำให้ทราบถึงบริบทของโรงเรียนว่าขณะนี้อยู่ณจุดใด โดยการจัดประชุมและจัดทำสวอปพบว่างบประมาณที่รัฐจัดสรรไม่เพียงพอต่อการบริหารจัดการ การจัดการเรียนรู้ยังไม่หลากหลาย ไม่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของนักเรียนได้ การสร้างเครือข่ายกับองค์กรภายนอกยังเข้าไม่ทั่วถึง ขั้นที่สอง ขั้นการวางแผน Plan เป็นการออกแบบนวัตกรรมรูปแบบปาริชาติโมเดล ที่สอดคล้องกับบริบทและมาตรฐานของโรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม เพื่อส่งเสริมด้านการบริหารงานชุมชน เครือข่ายการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเกาหลี ของโรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม ที่มีความท้าทายต่อโรงเรียน ด้วยปัจจัยที่มีอิทธิพลทั้งภายในและภายนอก ว่าเราจะไปสู่จุดหมายที่ต้องการได้อย่างไร ขั้นที่สาม ขั้นปฏิบัติตามแผน ดู เป็นการสร้างความรู้ ความเข้าใจกับบุคลากรทุกฝ่าย เพื่อนำนวัตกรรมรูปแบบการบริหาร โดยใช้ปาริชาติโมเดล ไปใช้ในการดำเนินงาน เป็นการดำเนินงานตามโครงการ กิจกรรม ระบุขั้นตอนการดำเนินงาน ตามแบบ พี ดี ซี เอ อย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับรูปแบบของนวัตกรรมการบริหารที่กำหนดไว้ โดยมีการดำเนินงานเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ดังนี้ P Participative Management การบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยนักเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการประชุมเสนอแนะความคิดเห็น การดำเนินโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเกาหลี เป็นการช่วยเหลือให้เห็นคุณค่าของตนเอง ส่งผลให้เกิดความรัก และความผูกพันต่อองค์กร ซึ่งจะทำให้องค์กรมีการพัฒนาสู่ความสำเร็จในที่สุด A Action Plan การนำแผนปฏิบัติการไปปฏิบัติ โดยการสมัครเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเกาหลี การเต้น เคป๊อป แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการ การประชุมถ่ายทอดโครงการ ประชาสัมพันธ์โครงการ และดำเนินการตามโครงการ R Resource Allocation การจัดสรรทรัพยากร งบประมาณที่ได้รับจัดสรรจากมูลนิธิแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศ ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวประเทศเกาหลี โดยการจัดปรับปรุงห้อง Creative Room ห้องมัลติมีเดีย จำนวน สอง ห้อง ปรับปรุงทาสีหอประชุม และเครื่องฟังไร้สาย จำนวน แปดร้อยสามสิบ เครื่อง รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สามล้านแปดแสนห้าพันห้าสิบ บาท C Compassion มีคุณธรรม มีเมตตา กรุณา มีระเบียบ มีวินัย หลักธรรมาภิบาล พรหมวิหารสี่ หลักการบริหาร และหลักการทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข H Heart หัวใจ ลูกนวพ หัวใจบริการ We Care เต็มใจในการบริการ การทำงาน ความร่วมมือ จิตบริการ ด้วยความรัก ความสามัคคี เป็นหนึ่งเดียวเป็นหมู่คณะ A Accommodation การปรับเปลี่ยนประเมินเพื่อสร้างโอกาสให้กับผู้เรียน นักเรียนมีแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัย มีห้อง Creative Room มีห้องมัลติมีเดีย มีหูฟังแบบไร้สาย บลูทูธ T Teamwork การทำงานเป็นทีม โดยผู้บริหารโรงเรียนกระจายอำนาจให้ครู บุคลากรทางการศึกษา ได้มีโอกาสเป็นผู้นำและผู้ตามในการทำงาน มีบรรยากาศในการทำงานที่เป็นแบบเปิด สร้างทีมงานที่มีความเข้มแข็ง ส่งเสริมการเรียนรู้ของทีมงาน เพื่อขับเคลื่อนสู่โครงการ เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ขั้นตอนที่สี่ ขั้นตรวจสอบ เช็ค การประเมินผลและตรวจสอบความพึงพอใจ การจัดทำรายงานผลการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ห้า ขั้นปรับปรุงแก้ไข Action เป็นการสะท้อนผลการดำเนินงานตามสภาพจริง ธำรงรักษาให้เกิดประสิทธิภาพ ประสิทธิผลอย่างต่อเนื่อง โดยใช้ปาริชาติโมเดล บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ สามารถประชาสัมพันธ์ เพื่อเผยแพร่และขยายผลการดำเนินงานสู่โรงเรียน และหน่วยงานอื่นๆ เพื่อพัฒนาสู่ความมีคุณภาพที่ยั่งยืนต่อไป ผลลัพธ์การพัฒนา เชิงปริมาณ ร้อยละเก้าสิบ ผู้เรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศ การเต้นเคป๊อป สามารถเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ มีสมรรถนะ สามารถนำไปใช้ในวิถีชีวิตประจำวันของผู้เรียนได้ ร้อยละร้อย ครูมีส่วนร่วมในโครงการ ร้อยละร้อย ผู้บริหารสถานศึกษา มีการริเริ่ม พัฒนา สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีห้อง Creative Room จำนวนหนึ่งห้อง เป็นเงิน หนึ่งล้านบาท มีห้องมัลติมีเดีย จำนวนหนึ่งห้อง เป็นเงิน หนึ่งล้านบาท ทาสีหอประชุม หนึ่งหลัง เป็นเงิน สี่แสนบาท หูฟังแบบไร้สาย บลูทูธ จำนวน แปดร้อยสามสิบ อัน อันละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม บาท เป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสนห้าพันห้าสิบ บาท ผลลัพธ์การพัฒนาเชิงคุณภาพ โรงเรียนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ วัฒนธรรมระหว่างประเทศ นักเรียนได้เรียนรู้อย่างหลากหลาย ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างประเทศ องค์กร ชุมชน และผู้ปกครอง ในการช่วยเหลือด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณภาพการบริหาร และการจัดการคุณภาพการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา เกิดความหลากหลาย การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น และมีการพัฒนาสูงขึ้น จากการทุ่มเท มุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ ความสามารถ อย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่ได้รับมอบหมายประสบผลสำเร็จ นางสาวปาริชาติ สุดตาชาติ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จากผลการปฏิบัติตน ปฏิบัติงาน อย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทในการทำงาน ช่วยส่งผลอันดี ให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน และขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ เพื่อไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นไป เพื่อให้เกิดผลดีแก่ผู้เรียน ผู้ซึ่งจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบไป ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่ให้กำลังใจ ให้ความร่วมมือ ในการปฏิบัติงานจนประสบผลสำเร็จด้วยดี สวัสดีค่ะ